นี่ ใครว่างบ้างอะตอบนี่ที เร็ว
อะไรแต๊งค์ มีอะไรไหนว่ามา
เนี่ยพี่ตา
นั่น
สนปะไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ
ดูดวงอีกแล้วนะเรา
เอาเถอะนะไม่เสียหายหรอก
ชวนนักก็ชวนไอ้เติ้ลด้วยสิ
เอ้า เกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ อุตส่าห์เงียบแล้ว เข้าผมเฉย
เออนะ ไปด้วยกันหน่อย
โหยพี่แต๊งค์มันจะซักแค่ไหนกันเชียว
โห ไม่เห็นเหมือนในรีวิวเลยพี่แตง
เออว่ะ แกแน่ใจนะแตง
เนี่ยชื่อแม่หมอก็ถูกนะรูปก็ถูกด้วย โอ๊ยแล้วทำไมแม่แม่หมอนั่งอย่างนั้นวะใช่แม่หมอจริงไหม
คงใช่นะมั้ง
ลองเข้าไปดูไหม
เออเออไปเถอะไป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 
เออไปก็ไป
ฉันเลือกไพ่มาคนละใบ
อนาคตของหนูเป็นไงบ้างคะแม่หมอ
อนาคตของเธอน่ะเหรอ ชีวิตอะมีแต่ความหวานชื่น
ว้า
ตื่นก็หิว
ฮะ
นอนก็หิว
อืม
นิ้วเริ่มชาตาผ้ามัว
อืม
มัวเลย
กินน้ำบ่อย ฉี่ก็บ่อย แผลอะก็จะหายช้า
เดี๋ยวพี่
ส่วนเธออะอีกหน่อยอะก็จะเบื่ออาหาร ร่างกายอ่อนเพลีย ร่างกายเริ่มแย่ ขาเริ่มบวม กดแล้วบุ๋ม
แล้วผมอ่ะพี่
เธอน่ะตัวดีเลย วันๆปิดเทอมอะเอาแต่นอน สั่งแต่ของฟาสต์ฟู้ด กินแต่ของมันๆ กินแต่ของจุบจิบ ไม่คิดจะออกกำลังกาย พวกเธอทุกคนอะใช้ชีวิตฉูดฉาด ระวังเถอะจะมีวิญญาณตามติด ระวังเถอะชีวิตอะจะหาไม่
บอกแล้วใช่ไหมว่าช่วงเนี้ยเราดวงตก พูดไม่รู้กี่รอบแล้ว ดูดิระบบตะโกนเล่นหมดแล้วเนี่ย
หรือว่ามีใครในพวกเราไปลบหลู่เจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่า แกหรือเปล่าไอ้เลิน
เอ้า เกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ ไม่ใช่สักหน่อย วันๆเอาแต่เล่นเกม จะเอาเวลาที่ไหนมาลบหลู่เจ้ากรรมนายเวร พี่หรือเปล่าพี่ต้า
ฉันก็ทำงานเนี่ย แกนั่นแหละ
พี่นั่นแหละ
แกนั่นแหละ
พี่นั่นแหละ
แกนั่นแหละ
พี่นั่นแหละ พี่นั่นแหละ
แกนั่นแหละแกนั่นแหละ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไว้
หยุด ไม่มีหรอกเจ้ากรรมในวงในเวรอ่ะ มีแต่พวกเธอทำตัวเองทั้งนั้น
เอ็น ซี ดี เอส หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เกิดจากพฤติกรรมเสี่ยง เช่น กินหวานจัด มันจัด เค็มจัด และไม่ออกกำลังกาย สะสมนานวันก่อเป็นเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ โรคไต โรคอ้วน หรือถึงขั้นเป็นมะเร็งได้เลย ถ้าไม่อยากเกิดดวงแบบนี้แล้วก็ แก้ง่ายๆ เพียงแค่ทุกคนหันมาทำสิ่งที่เรียกว่า สาม อ สอง ส อ อาหาร ทานครบ ห้า หมู่ อ ออกกำลัง ขยับร่างกาย อย่างน้อยสัปดาห์ละ ห้า วัน วันละ สามสิบ นาที อ อารมณ์ ผ่อนคลายความเครียด เช่น ฟังเพลง ทำงานอดิเรก ส ไม่สูบ ลดละเลิกสูบบุหรี่ที่เป็นอันตรายทั้งแก่ตัวเองและคนรอบข้าง และ ส ไม่ดื่มสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
เพียงเท่านี้ พวกเราก็ไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรค เอ็น ซี ดี เอส แล้ว
ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอนามัย เพราะเราอยากให้คนไทยสุขภาพดี